หวัดดีจ้าหวัดดีจ้ามื้อนี้ยายสมสิพามาเบิ่งน้องเหมียวเด้อจ้านี่
เป็นเปล่า
ตาเพิ่นบอดสองข้างเด้อจ้านี่เด้อตาสงสารนี่จ้านี่ตาแสนรู้จังหยังนี่จ้า นี่ นี่เพิ่นแสนรู้จ้า เจ๊ลองปล่อยให้เดินเขานี่ นี่ เบิ่งเด้อจ้า
จ้าจ้าจ้านี่ดู
นี่เพิ่นฉลาดจังหยังนี่เด้อจ้านี่
จ้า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 มองจ้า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 
นี่เพิ่นตาบอดเด้อจ้านี่น้องเหมียวนี่จ้า
จ้าจ้าจ้าเก่งเก่งนะ
น่ะน่ะ
จ้าจ้าจ้า
ฉลาดด้วยเด้อเด้อ
จ้าจ้าจ้าเนี่ย
จ้าพุ่นน่ะเพิ่นฉลาดพร้อมพูน
ฉลาดได้ไง
โอ้ยฉลาดคักแต่เพิ่นตาบอดน่ะสงสารน้องเหมียวอยู่จ้า แน่ เอ้ยนี่ เจ้าของบ้านเขาเลี้ยงเขาใจดีด้วยนะคะ เจ้าของบ้านใจดีด้วยค่ะเลี้ยงน้องแมวจ้ะ
ฉลาดฉลาดมากเลยฉลาด
ฉลาดมากด้วย
ฉลาด
น้องเหมียวจ้า นี่
จ้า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 ลูกจ้าจ้า
นี่ เจ๊เขาจะให้เขาจับมือนี่เจ๊ให้เขาจับมือเจ๊
นะ จับมือนี่นี่นี่
มือนี่เห็นไหมน้องเหมียวน่าสงสารน้องเหมียว
จับมือ นี่ นี่จับมือยาย
เขาตาบอดเด้อจ้านี่เขาตาบอดทั้งสองข้างเลยจ้านี่มึงแน่
จับมือยาย จับมือยาย จับมือยายนะ
นี่แต่เขาฉลาดเด้อจ้าแม่นถึงติดตาบอดเขาก็
จับมือยายลูกเก่งเก่ง จ้า
เฮ็ดไอ้อีหยังได้เบิดจ้า
จ้า
นะ
จ้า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 
น่ะ
จ้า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 ลูกจ้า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 
นี่เบิ่งนะจ้า น่าสงสารบ่จ้ามึง
จ้า จ้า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 นะจ้าว่าเก่งลูกเก่งเก่งลูกเก่ง
เออ
จับมือยายจับมือยาย
น้องเหมียวเก่งจังเลย
จับมือยายจับมือยายจับมือยาย
นะ
จับมือยาย
เก่งจังเลยน้องเหมียว
จับมือยาย จับมือยายจับมือยายจับมือยาย้
นะโอ ยตายละ
จับมือยายจับมือยายนะ
แต่เขาฉลาดนะคะ
จับมือยาย จับมือยายอ่ะ จับมือยาย
จ้ะ
จับมือยายจับมือยาย
ดูดิ
จับมือยายจับมือยาย
ฉลาดมากเลยน้องเหมียว
รู้เลยนะเรียกชื่อเขายังรู้เลย
เขาชื่ออะไรเจ๊
ชื่อไอโอเลี้ยง
น้องโอเลี้ยงนะคะ เนี่ย
น้องโอเลี้ยงน้องโอเลี้ยงเก่งนะ
น้องโอเลี้ยงเด้อจ้านี่เนี่ยน้องโอเลี้ยงเขาตาบอดเด้อจ้านี่
เก่งนะน้องโอเลี้ยงเก่ง
แต่เขาเก่งเขาฉลาดเด้อจ้า นี่
น้องโอเลี้ยงน้องโอเลี้ยงเก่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 ง
นี่ นี่
ถ่ายส่ง
น้องฉลาดเด้อจ้านี่เบิ่งแน่
น้องโอเลี้ยงโอเลี้ยง
ตา เขาบอดทั้งสองข้างเด้อจ้า
ฉันเรียกมาลงจากบ้านลงมาเลยนะอยู่บ้าน
นี่ นี่ ตาเพิ่นบอดเด้อจ้านี่ที่
เรียกมาจะต้องเรียกถ่าย
เพิ่นเดี๋ยวเบิ่งนี่เพิ่นตาบอดเด้อจ้านี่
เนี่ย
แต่เพิ่นเฮ็ดอีหยังได้เบิดเด้อจ้านี่
นั่น
กินข้าวเองอีหยังเองได้เบิดเด้อจ้าไปขี่ก็ได้จ้า
เยอะมันเกาะอยู่รถฉันเรียกป๋ามาดูมันเกาะรถเฮียอยู่
นี่ น้องเหมียว
เดี๋ยวต้อง
เอิ้นน้องเหมียวเขาซื้
น้องโอเลี้ยงจ้า
อน้องโอเลี้ยง
น้องโอเลี้ยงโอเลี้ยงโอเลี้ยง
โอเลี้ยง
ชื่อโอเลี้ยงจ้าโอเลี้ยงเก่งนะ
โอเลี้ยง <laughs> จ้า น้องโอเลี้ยงฉลาดด้วยดู เอ๊ะ <laughs> ขนาดมองไม่เห็นนะเนี่ยยังซนขนาดนี้เลย
ส่งไปได้หมดเลยมันขึ้นไปกระไดบ้าน
เออดูสิ ดูจับมือ
เรียกมาถ่ายวิดีโอวิ่งเลย
ดูด้วย
<laughs> เนี่ย ดูสิ ดูสิเจ๊ดูสิ
ไอ้แป้ง
ขนาดเขามองไม่เห็นนะเนี่ย
ไอ้แป้ง
ก็ยังอยาก
เขาจับไอ้ขนาดไอ้แป้งขึ้นบ้านยังไม่ถึงเลยมันขึ้นก่อนนะ
โอ้ย มึงแน่จ้ามึงแน่ฉลาดค่ะมึงแน่ขนาดมองไม่เห็นนี่เนี่ยยังอยากจับมือนี่นี่จ้านี่เบิ่งแน่ น้องตาบอดนี่นี่จ้าบ่แม่นว่าน้องตาดีๆเด้อจ้านี่น้องตาบอดเด้อจ้านี่ นี่
เนี่ย จะ
นี่ขนาดเฮาบ่เคยนี่ยังหูจักเขาอยู่นี่น่ะ น่ะเอ้ย <laughs> มึงเนี่ย
น้องโอเลี้ยง
เอ้ยน้องโอเลี้ยงฉลาดจังเลย นี่
ผู้เลี้ยงน้ำแม่
จ้า นี่
ผู้ใหญ่ใจบุญเนี่ย
จ้า นี่เจ้เพิ่นเจ้าของบ้านเด้อจ้านี่เพิ่นใจดีจ้า
วันนี้มีผู้ใหญ่ใจบุญมาพบพ่อก็เลยได้เอามาเลี้ยงว่า
จ้า
ตาบอดรักษาจน
ก็เลยเลี้ยงไว้จ้า
หายแล้วนี่
แต่ก่อนนี่ไอ้ ลูกสาวเจ้เจ้าของบ้านเพิ่นไปพ้ออยู่ไอ้ อยู่อู่รถจ้าอยู่อู่รถเขาจอดรถออกไป
สงสาร
จ้าเขาเลยสงสารตอนแรกเพิ่นก็บ่รู้ว่าเพิ่นตาบอดดิจ้า
ก็เลยเอาไปรักษา
จ้าก็เลยเอาไปรักษานี่จ้ามึง
แล้วก็เลี้ยงเลยไปเลี้ยงมาดีหน่อย
จ้าฉลาดด้วยเจ๊ดูดิ นี่ แต่เพิ่นใจดีใจดีเด้อจ้าเจ้าของบ้านเพิ่นก็ใจดีจ้านี่มึงนะน้องเพิ่นตาบอดดิจ้ามึง จ้า จ้ามึงเนี่ยฉลาดด้วยเด้อจ้าเด้อนี่ นี่ น้องฉลาดด้วย นี่น้องก็ฉลาดด้วย จ้า เจ้าของบ้านเพิ่นก็ใจดีเด้อจ้า
จ้า
จ้า เจ้าของบ้านใจดีด้วยจ้า
เลี้ยงไว้จ้า
จ้า
บุญค่ะ
จ้าเลี้ยงเอาบุญเจ้าของบ้านก็ใจดีด้วยจ้า ตาเขาก็บอดด้วยค่ะ
เขาปล่อยเล็กๆเขาตายแล้วนะเนี่ย
จ้าตายเลยนะเจ๊เนี่ย ถ้าพี่แป้งไม่เอามาเลี้ยงน่ะ นี่ นี่เห็นไหมเนี่ยเขายังฉลาดเลยนี่ เขาอยากลง เขาอยากลงเลยเนี่ยเจ๊
อยากจะลงเล่นแล้ว
เอาลงเดินหนูหนูเดินเดินสิ
น่ะเดิน
เดินน่ะเห็นไหม ขนาดเขามองไม่เห็นเขายังเดินได้เลยอ่ะ ไป หนู หนูไปไหนหนู
ตรงนั้นยายส้มไปไม่ไกล
เขาออกข้างนอกได้เหรอเจ๊
มันนั้นเมื่อวานมันหนีออกไปอยู่
อ๋อ
ใช่จะไทยหาต้องไม่
จ้ะ
หามัน
น้องโอเลี้ยงเด้อจ้าเด้อนี่น้องเพิ่นตาบอดเด้อจ้าน่าสงสารจังหยังนี่จ้านี่เบิ่งนะฉลาดเด้อเด้อจ้า จ้าฉลาดพร้อม
ยายส้มเก่งนะ
จ้า นี่ นี่น่าสงสารตาเขาพร้อม จ้า น้องโอเลี้ยงมาเร็วเร็วเร็วโอเลี้ยงมาไหน
โอเลี้ยงมาหายายส้มแล้ว
เร็วโอเลี้ยงไปไหน มาเร็วโอเลี้ยงเร็ว เบิ่งแน่จ้าเบิ่งแน่ตาเพิ่นนะ โอเลี้ยงจ้า โอเลี้ยง เก่งจังเลยแม่ไม่อยู่เหรอจ้าหนู ดู <laughs> ขนาดเขามองไม่เห็นนะเนี่ย เออฉลาดจังเลยนะ
เล่น
เพราะบักหลาคือฉลาดฉลาดพูดอ่ะเอ้ยฉลาดค่ะคุณอ่ะมา พูดอ่ะ
เก่งแล้วโอเลี้ยง
เออขนาดมองไม่เห็นนี่นี่จ้าเบิ้งแน่ อ่ะ
โอเลี้ยงเก่งอ่ะ จะกัด จะกัดยายส้ม
จะกัดยายเหรอ
จะกัดยาย
หนูจะกัดยายเหรอหนู
ยายทำไมกัดยายทำไมลูกอย่ากัดยาย
มา อ่ะอ่ะเอ้ยเก่งจังเลย
อ่าน่าเก่งเก่งเก่ง
หนูเก่งจังเลย
อ่าเก่งเก่งเก่ง
น่ะหนูเก่งจังเลย <laughs> หนูเก่งจังเลยนี่
เก่ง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 
มึงเนี่ย มึงเนี่ยจ่ามึงตาน้องบ่เห็นหูนะจ่าตาเขาบอดทั้งสองข้างนะจ่ามึงเนี่ยนี่
อ่า อืมแต่เขารู้หมด
นี่แต่เขารู้หมดเด้อจ่าเด้อนี่มึงเนี่ย
ตลอดเลย
นี่ฉลาดด้วยนี่ หนูหัวจะออกแล้วหนู จ้านี่ หนูจะไปไหน
โอเลี้ยงโอเลี้ยงจ้าโอเลี้ยง
จ้า โอเลี้ยงเข้าบ้านเร็ว
จ้าอะไรเยเล็กคืออะไรอ่ะ
โอเลี้ยงโอเลี้ยงเข้าบ้านเร็วมา โอเลี้ยงเข้าบ้านมา มา
ตั้งมาขาย
มา เข้าบ้านมาเร็ว
เอาแมวมาเลี้ยงอีกแล้วเจ๊
ทำไมทำไม อะไร
เอาแมวมาเลี้ยงอีกแล้ว
ไม่ใช่เลี้ยงไว้นานแล้วตาบอดตานั่นนะนั่นเนี่ย
เลี้ยงไว้นานแล้วจ้ะเขาตาบอดนะพี่ป้าเล็ก
แล้วก่อนที่ใส่ลำโพงเห็นไหม
จ้ะ
อันนี้ไม่ต้องใส่แล้ว
เออ
โอ้ย
เมื่อก่อนที่เอามาตัวเล็กๆอ่ะ
ตามมันค่ะ อ๋อตามที่ใส่ลำโพงแล้วตามดีแล้วเหรอ
เออนี่ไงนี่ไง
มาลูกมาเข้ามาบ้านเร็วโอเลี้ยง
เออที่ว่าตามันมองไม่เห็น
เออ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 แล้วไอ้โก้ยังไม่เลิกงานเลย
จ้า
แต่ดูรุ่นก็พวกไปสิดี
โอเลี้ยงเข้ามาเร็วโอเลี้ยงเข้ามาเร็วเร็วเร็วเข้า
กินเหล้า
อ๋อมีธุระอะไรจะใช้มัน
มาเร็ว เร็ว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 
รีบโทรไปเลยมันยังไม่เมา
เร็ว
เดี๋ยว
โอเลี้ยงเข้ามาเร็ว
จะเล่าฮะ
โอเลี้ยงเข้ามาเร็วนี่จ้านี่เบิ้ง
เดี๋ยวส้มก็เขาใส่นี่ไลฟ์สด
จ้าเบิ้งเขาตาบอดอุ้ยหาสงสารบ่จ้านี่เบิ้ง
เบิ่งตาบอดนะให้ก็ดู
เออมันมองเห็นแล้วนะเจ๊
เออฉลาดตนุ
ฝากขอบคุณนะจ้าเด้อที่กดไลค์
สวัสดีค่ะ สบายดีเหรอ
กดแชร์ให้ยายสมเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ
อ๋ออยู่นู่นอยู่
สงสารน้องโอเลี้ยงก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องโอเลี้ยงเลยเด้อจ้า
ราชบุรี ไม่ฉีดยา
ขอบคุณ